สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพื้นเมืองครับมื้อนี้ถ่ายกับข้าวอยู่บ้านครับมื้อนี้สินำเสนอเมนู
ตำเห็ดตะไคร้
ป่นเห็ดไคเห็นบ่
เออ
ครับ
ป่นเห็ดไข่ย่างก่อนยังไปตำ
ย่าง เตาแก๊ส จี่ผ่านเตาแก๊สก็ได้ครับ นี่ครับต้องจี่
จี้พริกพร้อมพริกกี้แล้ว
พริกพร้อมครับ อันนี้ก็ตำใส่อยู่บน
บ่
หรือตำใส่ปาก
เออ ตำใส่ปาก มาพี่
อันนี้ มีอีหยังนี่
แกงเห็ด อันแกงเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งดำ
โอ้เห็ดเผิ้งดำครับผมครับ ใส่ใบมะขามอ่อน ใส่ส้มใบมะขามอ่อนครับ แกงเรียบร้อยแล้ว จี่แล้วหอมดีครับผมเห็ดตะไคร้
ตำให้ได้มันบ่ฟาด
ซื้อมาจากบาทเห็ดไคร้นี่
100
นี่ครับอยู่ดี100ครับ
ซื้อนำแม่ใหญ่เอมได้หลาย
ซื้อคนภายในหมู่บ้านครับผมไปซื้อตลาดได้หน่อยเองเด้อนี่100เดียว
เจ้าไปเก็บ เจ้าเก็บมาแต่นา แต่นา
ทำแหลกๆนะครับขั้นตอนต่อไป ซิมน้ำก่อนครับ ส้มดีบ่ น้ำเข้มข้นดีขนาดครับ โอ้ขา กล้องก็อวยไปจั่งซี้ครับ ส้ม ดีขนาดครับส้มนัวๆนัวปลาแดก แม่นบ่
อือคนอีสานมันกินปลาแดก คันแกงบ่ใส่ปลาแดกมันก็บ่แซ่บ
ใกล้จะค่ำแล้วเฮ็ดกับข้าวกินแลงครับ ตำแหลกแล้วตำหมดแล้วก็ ปรุงครับที่นี่ มีหอมใส่หอมพร้อม
ต้นหอม
บ่ต้องซอยครับบิดเอาเลย
คันซอยมันบ่แซ่บ ของพื้นบ้าน
ครับช่วงนี้พอได้กินอยู่ครับเห็ดไคเห็ดหยัง ช่วงนี้แหละครับเมนูเห็ด แนวกินหลายครับช่วงนี้เทิงกบเทิงเขียดน้อยเทิงฮวกเทิงหยังนั่นล่ะครับ
ถ้าตำแหลกมันสิบ่แซ่บเด้คะ
บ่แหลกคักปานใดแม่นบ่
แม่น ตำพอมันเข้ากันแล้วก็เอาเลย เอาซิม
เอาใส่แต่นี่ส่ำนี้บ่
ส่ำนี่จ้ะตำเห็ดบ่ได้ใส่หยังหลายเด้
บ่ได้ใส่ฮอดปลาแดกปลาหยังบ่
ตำเห็ดนี่บ่ได้ใส่ปลาแดกเด้ อุ๊ย ลืมใส่เกลือ
เอายังว่ามีแต่ใส่แต่ผงชูรสนี่บ่
ลืมใส่เกลือ
น้ำปลาปลาแดกบ่ได้ใส่แม่นบ่
บ่ได้ใส่ปลาแดกใส่แต่เกลือ เกลือบ้านเรานี่ น้ำปลานิดนึง นี่แหละ
จางอยู่นั่นแหละพอดีแล้ว
จางตัวบ่ได้ใส่หยังเนาะลืม
ครับ กับข้าวแลง
แซ่บบ่นี่ซิมไป
ได้การแล้วพอดีแล้วหอมๆดี แต่ว่าเติม เมื่อกี้ซิมมันจางโอเคแล้วแหละ
ลืมปรุงเนาะมัน
ครับเรียบร้อยแล้วครับ ครับป่นเห็ดตะไคร้โอ้เหลืองเต็มๆเลย บ่คือ
เป็นไง
พอแล้ว หากล่อง มันอวยขอ อวยแห้งหมดครับ
ไปขายน้ำตาลใส่จาน
นะครับ100ได้2จานแต่ว่าได้หลายเด้ครับ
ได้หลายเด้แต่เป็นตลาด200เด้
เป็นส่ำนี้200ครับ นะครับกับข้าวก็มีส่ำนี้ละมื้อนี้ เมนูเห็ดครับ ต้มส้มเห็ดเผิ้งดำ ใส่ใบบักขาม น้ำสดด้วย นะครับสุดยอดแล้วในการแล้วครับนะครับผมกินข้าวแลงนำกันเด้อครับเด้อ นี่ครับมีกับข้าวมื้อนี้ก็ข้าวแลงมีส่ำนี้แหละครับมื้อนี้มาแล้วครับกินนำกันครับผม นี่ครับ
อิหยัง
มียอดบักอื้อพร้อม
ก้อยหยังก้อยเห็ดตะไคร้บ่นี่
หน่อยเฮ็ดตะไคร้
แม่น
โอ้
นี่แกงเห็ดนี่ซื้อมาแต่
มันกันนะ ลองมึงจักอันกันนะ
กลางดงครับ
โอ้บ่ได้ใส่เนาะ
แจ่วบองก็มี
ใส่ตัวเนาะเห็ดผึ่งหยังน้อนี่เนาะ
มาเด้อ
ก็น่าจำเนี่ย
เอาเลยครับคำใหญ่ๆเลย
จับขาใหญ่มักแต่ขาใหญ่น่ะ
ส่งมาแม่ส่ง มันอันนั้นมันอันบ่แม่นเห็ดอันสดแม่มันอยากเน่า คนซื้อบ่เบิ่งนี่
โอ้ยแซ่บอยู่
นี่ตามเห็ดตะไคร้จักจางจักเข้มนะอ่ะ
แซ่บๆก็น่ะกูเห็นตะไคร้ ลองกันน่ะ
อันแก้วบ่
ก้อยเห็ดตะไคร้คือก้อยปลาวะนี่
คือแซ่บคือจะก้อยปลาวะติ
อ่ะค่ะ
มาเอากัน
ที่นี่มาเด้อส้มเขาก็
เอามาเจ้ากัน
อ๋อก้มสอนบอกมาจะทำ
หอม
ก้อยเห็ดตะไคร้ก้อยเห็ดตะไคร้
อาจารย์มาทำพร้อมเด้อ
เขาก็ต้องไปกินของจ้า
เงียบเลยกำลัง
แล้วไง
ก้น ตัดสวายอยู่
แรงเบิดไก่ตัวนึงแรง
เอาไปนี่แล้วเนี่ยน้ำของตั้งเลย
เฮ้ย
น้ำบ่มี
ยังปิ้งกินนี่คือ
ปิ้งตำแก้วพริกดิบนั่นอาจารย์ประหยัดแล้ว
แซ่บเด้อเขาปิ้งเลย
เขาก็ปิ้งนี่
มา
ตามแก้วพริกดิบได้เลย
จิ้มจิ้ม ยังเห็ดว่ะ
เคยกินไหม
แกงบ่
เห็ดเผือก
โอ้ขามันนัวอันสดๆแซ่บเลยแกงเห็ดเผือกอันนี้
แม่น
ขามันโถมไงเสียบไปเนาะ
เห็ดเผือก
ขาย
เห็ดเผือกข้ามบ่
เห็ดเผือก
ตามเม็ดไผ่
กินก้อยเช้าด้วยกันเนาะก้อย ข้างในอ่ะ
เฮ้ย ปล่อยเครื่องง่ายอย่างเดียว
ยังไงยัง
พวกตับพวกไส้ใช่ไหม
ว่า โอ้
ไอ้
เดี๋ยวเจ้าลองไปเห็นไปยินนี่แว่ง่วงง่วงนี่ยินนี่
อ่ะ แกงไก่
ขึ้นมาใส่มาว่ะ
โอ้ยอยากทำนี่ว่ากัน
ซุ่มนี่เขาจะกินกล้วยตั้งเหมือนกัน
กินด้วย ขนาดมันเดือดมากเลย
คนละตัว
ผักกาดไก่ด่วน
ของดัง
อืม อยู่ตลาดสองดงมีหอดเห็ดมีแต่เห็ดอันนี้ล่ะ
อืม
เขาเห็นผู้ชายซื้อเนาะ เขาเลยเอาให้ยังได้ก็ได้ คือเจ้าของเลือกเอาบ่
แล้วเราเรียกบอกเขาเรียกให้เนาะ
นึกว่าบอกเขาจะมาเอาเน่าให้เด้อ กินเครื่องนึงเหรอเขาซื้อมาสองถุง
จับมือแล้ว
โอ้ย หอยปังเลย
ไม่ค่ะ
หอยปังก็มีแล้วซื้อมา2 โล
โอ้ยคุณอยากปล่อยให้ต่ำครับ
ไม่ไกลตัว
อืมว่า
ปังตำหูแท้
ถ้าเอาน้ำออกมันเน่า แต่พ่อไปเอาน้ำแช่ไว้
หัวกันเนี่ย
ว่าไปกินก้อนเห็ดไข่เหมือนหัวก้อนเห็ดไข่
หัวขาป้าน หัวไป
เอาอยู่แล้วมันจับเนาะ
ไงเองกับว่าขายแล้ว
เขาจะมีเดี๋ยว
กระติกน้ำเฮียได้ออกไว้กินข้างนอก
ตายอยู่พอละ
อิ่มย่างหมูเด้อ
อืม
ย่างหมูหวานเลย
ต้องหมู
น้
อย่างมันถูก
คือเห็ดไข่แน่
เอาหอยปังอยู่กัน จัดการ ลืมบอกใครจะเล่น
ก็อย่างนี้
นี่ตลอด หอยปังไหนมีหอยปังตลอด
อีนางมาอ้ายซื้อเห็ดมาตัวมันจะเห็ดเผิง เสาร์อาทิตย์แกงเจ็ดแซ่บที่แห่งมีเมื่อยซะแล้วนะ ไปเบิ่งหยัง ดอกมันหล่นออกเขาเอาขาเสียบเขาเอาไม้เสียบใส่ขาไว้เนาะโอ้
พวกแม่ค้าแล้วเขาก็จะเบิ่งหน้า
สลา
แบบซื้อแล้วพวกข้างๆมันนะ
หน่วยเขาก็หาขายคนสัญจร
ดอกมันหัก
เน่ามันเน่าหลายได้ทิ้งเครื่องนึงธรรมดาคำว่าได้ทิ้งนี่ห้วยแกงเต็มหม้อ
โอ้เสียบ
แกงหรือว่าแกงเนาะนี่ป่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ นี่ก็ไข่แล้วให้ปนมันไข่ก็เราอยู่
ห่วยบักหำซื้อมามื้อที่แรกเนาะ
ไม่ได้ไปเลี้ยง
เฮ็ดละโงกโลนึง
ไม่ได้ไปเลี้ยงกล้วยผู้ใครอยู่
อีนางมาแต่เฮ็ดงานซื้อมาอีกเกียงโอ้ยแซ่บว่าซั่นมื้อนั้น
แค่เลี้ยงกล้วยผู้ก็เลยจี
ทำยายหนูซื้อมาแต่สามหมอก่อน
ผู้หน่อย
ให้พูดหน่อย
บ้านมันได้
พอมี
ปีมัน
มีแกงมาขาย
อยู่บ่
ปีมันบ่ไปเสียปี
บ่
กล้วยมันไปใช้อยู่แต่ความขนาดหน้า
อ๋อ เดี๋ยวบ่ได้ไปหาตัดหญ้า
อืม
อืม อย่างหมูตัว
แต่อยากหมู
ย่างหมูตัว
เนี่ยไปเลยปลาสวายเขาต้องคั่วอยู่
ซึ่งมาแบบงุ้มป่ามาแล้วบางแรงจริง
ไม่เลย มันจะไปซื้อของปลอมซึ่งเนี่ยละ
แต่ว่าชื่อเรื่อง ถ้าก็แพ้ก็บอกไก่บอก
แม่น
ยังกวนกันก็บอกไก่อยู่แรง
กินข้าวอิ่มแล้วมีย่างหมูต่อครับผม กำลังโอ้ เดี๋ยวไฟแตกพลาดเลยครับ แป๊บหนึ่ง ปลั๊กไฟบุดีครับเดี๋ยว ไฟนี่เปื่อย
บอกว่าโอ้หาปัก
<laughs> ขิวกรุบเลย นี่ครับเดี๋ยวผมหาปลั๊กมาให้ไหมครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ครับมีย่างหมูพร้อม พอดี มีช่างมาเคลื่อนย้ายซอยครับ <laughs> เคลื่อนย้ายกระถางมะนาว ครับ เดี๋ยวมื้อแลงสิไปไต่ตั๊กแตนอยู่ครับกับบ่าวภูมิ
เอาไปไว้หม้องเฮียนเฮาก็ได้มันมีหม่องย้าย
โอ้ย
ย้ายไปเฮาสิมาย้ายเอาดอกว่าจะบ่ให้ย้ายดอก
บ่ อ๋อ
อันบ่มีหม่องไว้
นี่ล่ะย้ายสองกระถางก็สามกระถาง
มันหลายโพด
<laughs> นี่ครับ
อันบ่มีหม่องไว้เอาไปเฮียนก็ได้
แก้เมื่อยจักหน่อยครับ มีย่างหมูพร้อม ผมขอบคุณหลายครับติดตามช่องคนอีสานนะครับเด้อนี่มันจะเป็น
อ๋อใจเงินก่อน นี่ทำแรงค้างไว้ได้ดิ
ย่างหมูกินข้าวอิ่มแล้วครับ
ได้ อ๋อสงสัยขี่รถไปหาบ่
ป่นเห็ดไคกับแกงเห็ดผึ้งดำครับผม
ใช่
ก็คุณมันใจเห็นว่า
ต้มส้มเบา แซ่บๆครับ
ปล่อยค้าง
ครับกินข้าวอยู่บ้านมื้อนี้อยู่ดีมีแฮงเด้อครับเด้อสวัสดีครับ